สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือรายการ About a Toy รายการรีวิวของเล่นและของสะสมเจ๋งๆ กันเช่นเคยนะครับ และคลิปนี้นะครับ เรามีของดองครับ เรามีมดดอง เอ้ย มดแดงมารีวิวกันครับ ก็จะเป็น Body 2.0 กล่อง iPhone นะครับ จะเป็น Masked Rider Den-O นะครับ ก็ตัวนี้เขาออกมาเมื่อปี 2020 นะครับ ปีนี้ก็ 2024 แล้วก็โอ้โห 4 ปีเรียบร้อยแล้วครับ ก็นานมากดองไว้แบบได้ที่แล้วล่ะ ตัวนี้เขาไม่ได้มาเป็นเดี่ยวๆนะครับ เขามาเป็นแพ็คคู่มาเป็นแบบ 2 ฟอร์มนะครับ ร่างแดงกับร่างม่วงๆเนี่ย ร่างปืนอะไรประมาณนั้นอะ ไป unbox กันครับ ไปดูกันเลย เรามาดูตัวบล็อกตัวกล่องกันก่อนครับ หน้ากล่องนี่เราจะเห็นว่าจะมีความแตกต่างจากตัวอื่นๆนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นแบบกล่องแบบป้านๆ กว้างๆแบบนี้ ซึ่งกล่องตัวอื่นเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูนี่ มีซีรีส์เดียวกันครับ Momotaros เขาจะเป็นทรงผอมๆแบบนี้ครับ ซึ่งตัวนี้มันมีความพิเศษนั่นก็คือมันมี 2 ฟอร์มนะครับในกล่องเดียวเลย เป็น sword form นะครับที่เป็นดาบ แล้วก็ gun form นะครับที่ใช้ปืนสีม่วงๆเนี่ย นี่เขาบอกชัดเจนครับ Masked Rider Den-O Sword Form แล้วก็ Gun Form ครับ ด้านหลังนี่ชัดเจนครับ เราสามารถเล่นได้ถึง 2 รูปแบบแบบนี้ครับ เป็นแบบ original ของเขานะครับ กับตัวสีม่วงอันนี้ สำหรับกล่องนี้นะครับ ตัวนี้เป็นล็อตฮ่องกงนะครับ นี่เขาจะแปะสติกเกอร์แบบนี้ชัดเจน ถ้าเป็นล็อต Japan นะครับ จะไม่มีพวกสติกเกอร์แบบนี้แปะมานะครับ มาแกะดู ด้านในเขายังคงเป็นเหมือนตัวอื่นนะครับ ก็จะมีใบ ทามาชิเนชั่นอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็มีคู่มือครับ คู่มือก็ไม่มีอะไรมาก บอกชิ้นส่วน บอกวิธีการเปลี่ยนฟอร์มครับ แล้วก็นี่ครับตัวถาดของเขาแกะมาดู นี่ เราจะเห็นว่าเป็นตัวเต็มๆของเขานะครับ ปกติ แล้วก็มีเป็นฟอร์มของเขา gun form มาให้เปลี่ยนได้นะครับ นี่เป็นชิ้นส่วนแบบนี้ แล้วก็พวกอาวุธต่างๆครับ ด้านใต้ ปื๊ด โอ้ มีเพียงชิ้นเล็กๆเท่านั้นเป็นพวกชิ้นส่วนมือล้วนๆเลยครับ ก็มีประมาณนี้เท่านั้นครับในกล่อง สำหรับความสูงของเจ้าเดนโอตัวนี้นะครับจะมีความสูงอยู่ที่ 15 เซนติเมตรครับ นี่โห อย่างสวยอ่ะ นี่สำหรับตัวนี้นะครับแฟนๆเดนโอก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับคอนเซปต์ดีไซน์เนี่ยก็มาจากโมโมทาโร่นะครับก็คือดีไซน์เป็นลูกท้อเนี่ยตรงตา แล้วก็บวกกับคอนเซปต์ของรถไฟนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่มันลงตัวมาก นี่หัวใจหลักของการดีไซน์ของ Masked Rider ทุกๆซีรีส์นะครับเขายังคงดีไซน์ที่เป็นตาใหญ่ๆเนี่ยตาใหญ่ๆแดงๆกลมๆเนี่ยสังเกตว่าเขาก็ยังพยายามให้มันดูเป็นลูกกระตานะครับโดยการเอาลูกท้อเนี่ยมาผ่าครึ่งแล้วก็แยกออกมา <laughs> ญี่ปุ่นคิดเก่งจริงนะครับ ตัวนี้ดีไซน์ผมว่ามันก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับในยุคเฮเซยุคหลังๆเนี่ยมันจะไม่มินิมอลเหมือนทางยุคโชวะหรือว่าเฮเซในยุคแรกๆอย่างพวกคูกะอากิโตะอะไรพวกนี้ แต่ผมว่ามันยังดูสวยดูโอเคครับแล้วก็ไม่ได้เยอะไม่ได้รกเกินไป นี่จะเห็นว่าตรงนี้เป็นลูกท้อนะครับแต่ว่าตรงนี้จะเป็นดีไซน์เป็นเหมือนแบบเป็นรถไฟนะครับ โดยร่าง original เนี่ยจะไม่ใช่เป็นเกราะแบบนี้ครับจะเป็นแบบชุดดำๆเลยเป็น blank เรียกว่าอะไร blank form หรือเปล่าจำไม่ได้แล้ว แล้วถึงจะมาเป็น sword form อันนี้นะครับเป็นเกราะแดง สีเงินนี่ก็เป็นการลงสีเพิ่มนะครับ แต่เนื้อพลาสติกจริงๆเนี่ยจะเป็นเนื้อสีดำตรงนี้ นี่ด้านใต้ ตัวนี้เขาไม่มีปั๊มอะไรเลยฮะ มีไหมไม่มีอ่ะ ก็ประมาณนี้ แล้วนี่ก็คือชิ้นส่วนมือนะครับ อย่างอันนี้ จะเป็นมือแบบ เกร็งๆนะครับแบบมือนิดๆ แล้วก็มีมือแบบชูกำปั้นกดไลค์นะครับ อันนี้น่าจะถือพาสนะครับ พาสในการแปลงร่าง นี่จับอาวุธหรือเปล่า อันนี้ก็เหมือนจับปืนหรือน่าจะจับปืนนะ อันนี้มือคลายหลวมๆครับ อันนี้มือแบบชี้นิ้ว นี่ อันนี้เห็นใช้บ่อยใช่ไหม แล้วก็มีมือ นี่ มือที่ติดกับ body ครับ จะเป็นมือกำหมัดมิดๆครับ ก็ให้มาโหเยอะอยู่นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 รวมกับอันนี้ก็ 8 คู่เลยนะครับ การเปลี่ยนชิ้นส่วนก็ เขาไม่ยากอยู่แล้วครับ ของเขาทำง่ายๆ เราเอาเป็นชี้นิ้วแล้วกัน นี่ แน่นหนาเลยครับ ต่อไปเป็นอาวุธดาบนะครับของ Sword Form นี่ก็จะมาเป็นชิ้นส่วนแบบนี้ครับ เป็นพลาสติก ลงสีเก็บ detail ได้กิ๊กดีครับ เนียบเลย ตัวนี้ไม่มีลูกเล่นไม่สามารถถอดอะไรได้นะครับ เราก็เอาชิ้นส่วนมือครับ มือที่จับดาบเนี่ยมาเสียบเลย นี่ แล้วก็เอาไปเสียบ เปลี่ยนกับมือชิ้นส่วนกำหมัดอันนี้ครับ นี่ เรียบร้อย นี่โพสท่ากวนๆแบบนี้ได้เลยนะ สำหรับเจ้าชิ้นส่วนอาวุธ 4 ชิ้นนะครับ ก็เอามาเหน็บตรงข้างๆเข็มขัดได้นะครับ โดยเจ้าอาวุธชิ้นนี้มันจะมารวมร่างแล้วก็เป็นพวกเป็นดาบเป็นปืนอะไรพวกนี้ครับ ในการประกอบร่าง ตำแหน่งของเขานะครับก็คือตรงนี้ ด้านซ้ายของเขานะครับ มันก็จะเสียบตัวนี้ครับ เสียบตามได้เลย นี่แล้วก็ดันให้มันลงล็อกครับ มันจะมีตัวแง่งอยู่นะครับ แบบเนี้ย ให้เรา นี่ แล้วก็ลูดลงมา มันจะเข้าล็อกแบบนี้ครับ ด้านนี้ก็เหมือนกัน นี่ เรียบร้อยทั้งสองฝั่งครับ ซ้ายขวา นี่ อันนี้เขาก็จะมีเป็น Rider Pass นะครับ ถ้าใครเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นก็น่าจะคุ้นๆนะครับ ขึ้นรถไฟมันก็ต้องมีแบบ มีพาสในการขึ้นรถไฟต่างๆเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Rider Den-O ตัวที่เป็น Blank Form อ่ะ ตัวที่โล้นๆสีดำๆนะครับ อันนั้นน่ะมันเปรียบเทียบเป็นเหมือนเป็นชานชาลาที่ให้พวกฟอร์มต่างๆเนี่ยมาจอดเทียบแล้วก็เปลี่ยนรูปร่างนะครับโดยการต้องใช้ part เนี่ยเรียกฟอร์มต่างๆเข้ามานะครับ เนี่ยอย่างพวก parts เนี่ยตัวละครของเรียวทาโร่นะครับหรือว่าเคนชินที่เรารู้จักกันดีนะครับเนี่ยแหละคนเดียวกันเขาก็จะใช้ parts เนี่ย มาผ่านตรงเข็มขัดนะครับแล้วก็เปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนเกราะมาเป็นเดนโอตัวนี้ครับ Sword Form หรือว่าจะใช้ parts เนี่ยเปลี่ยนมาเป็น Gun Form ก็ได้นะครับ พูดถึง Gun Form มาดู Gun Form กัน นี่ครับและนี่ก็คือ accessory ทั้งหมดนะครับที่จะมาเปลี่ยนรูปร่างเป็น Gun Form นะครับ นี่โดยเขาจะมีให้ส่วนหัวมาอีกหนึ่งหัวเลย แล้วก็ชุดเกราะด้านหน้า แล้วก็เกราะตรงบริเวณต้นขาครับ หัวเข็มขัดจะเปลี่ยนสีจากสีแดงเป็นสีม่วง แล้วก็ปืนนะครับเพิ่มมาเปลี่ยนจากดาบเป็นปืน เจ๋งมาก อ่ะมาดูแล้วจะเปลี่ยนยังไงเนี่ย ทำตามคู่มือนะครับ เขาบอกว่าให้ดึงบริเวณแผงเกราะหน้าอกเนี่ยครับ ดึงยังไงวะ นี่ออกแล้ว โอ้โหเป็นอย่างนี้เลยเหรอ นี่แบบนี้ครับโค้งด้านในของเขาแงะกันสดๆแบบนี้เลยแล้วก็เปลี่ยนชิ้นส่วนหัว หัวนี้เปลี่ยนยังไงเนี่ย ดึงเลยเหรอ ง่าย ดึงออกมาจากล็อกของมันเท่านั้นครับ แล้วก็เสียบกลับ แล้วก็เปลี่ยนเกราะเขาปึ๊ช ปึ๊ชปึ๊ชอ่ะ เฮ้ยง่ายนะเนี่ยนึกว่าจะยากเนี่ยลงล็อกแล้ว จากนั้นครับเรามาแงะตรงต้นขา ต้นขาก็แงะง่ายครับ อันนี้เปลี่ยนชิ้นส่วนได้สบายมาก นี่ โอ้อย่างสวยอ่ะ อ๋อแล้วก็หัวเข็มขัด แงะไหมมันค่อนข้างจะแน่นครับต้องใช้เล็บแงะครับ จะมีเป็นร่องอยู่4หลุมนะครับ เราก็กดลงไปได้เลย ปึ๊ช เรียบร้อย ติดชิ้นส่วนที่หลุดนะครับ ต้นขานี้ค่อนข้างจะหลวมหรือเปล่ามันประกบไม่ค่อยจะแน่นเท่าไหร่ครับ เนี่ย เหมือนมันจะหลุดง่ายนะ และนี่ครับ อาวุธของกันฟอร์มนะครับก็ต้องเป็นปืนแน่นอน มันก็จะเป็นพวกชิ้นส่วนแบบนี้ เอามาประกอบกันครับ เวลาเราจะใส่เราก็ดึงอันนี้ก่อนครับ เพราะว่ามันเอาชิ้นส่วนพวกนี้มาประกอบกันไปแล้ว อ่ะนี่ให้มันเป็นแบบแบล็คๆเปล่าๆแบบนี้ครับ นี่โคตรเท่เลยสุดเฟี้ยว เจ๋งสุดๆ ต่อไปครับเราจะมาดูจุดขยับของเจ้าเดนโอตัวนี้กันครับ จุดขยับส่วนหัวครับหมุนได้รอบ แงนหน้า ก้มหน้าเอียงคอได้หมดครับ คือดีมากจุดขยับทั้งหมดครับ บริเวณเกาะไหล่ นี่เขามีชิ้นส่วนตรงนี้ โยกหลบได้ครับมันจะไม่ติดขัดอะไรเลย นี่และตรงบริเวณหัวไหล่นะครับมันก็สามารถยกได้ด้วย นี่ยกขึ้นมาหรือดึงลงมาได้ครับ เนี่ยทำให้มันขยับได้ดีมากข้อต่อแบบเนี้ย นี่หมุนชูแขนได้แล้วเกราะเนี่ยมันก็จะหลบได้ด้วยครับ หรือว่าเหยียดกางแขนออกมาด้านข้าง ก็ได้หมดครับ ต้นแขนมีจุดขยับนะครับตรงนี้ นี่ การงอศอกครับ ปึ๊ชปึ๊ชปื๊ดนี่ สอง step นะครับทำให้มันงอได้เยอะมาก ข้อต่อแขนข้อมือครับก็หมุนได้รอบอยู่แล้ว ช่วงเอวครับกึ่งกลางลำตัวก็มีจุดขยับครับตรงนี้ แล้วก็บวกกับตรงเอวด้วย ทำให้มันก้มได้เยอะเลยนี่ ก้มและแอนนี้ก็เยอะนะครับ หรือว่าบิดตัว ด้านข้างนะครับดีมาก การยกขา ปึ๊ช โอ้ยมากกว่า90องศาครับเตะสูงได้เลย งอเข่าก็2 step ครับงอได้เยอะอยู่ ข้อเท้าครับ บิดได้ กระดกได้ครับ และ ปลายเท้าก็กระดกได้ด้วย เจ๋งมาก กลางการขาก็โอ้โห องศาการกางขานี้ไม่ธรรมดาครับยิมนาสติกลีลาได้เลย ท่าประจำของช่องเราครับ Super Hero Landing จับได้ขนาดนี้ก็โพสท่าอะไรก็ได้ครับสบายๆอยู่แล้ว เอาละครับ และทั้งหมดก็คือรีวิว S.h.figuarts Shinkocchou seihou Body 2.0 ของ Den-O นะครับ ซึ่งตัวนี้มีความพิเศษก็คือมันเป็นกล่องที่รวม 2 ฟอร์มในกล่องเดียวนะครับ ก็จะเป็นกล่องปั้นๆใหญ่ๆแบบนี้ มันค่อนข้างมีลูกเล่นที่น่าสนุกน่าประทับใจนะครับ แล้วจุดขยับของลายเนี้ยเขาทำได้ดีได้โอเคอยู่แล้วนะครับซึ่งตัวนี้ครับยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ครับ เรายังจัดนี่เป็นคู่หูของเขาครับ Momotaros ซึ่งจะเป็น Imagine ที่มาสิงร่างเรียวทาโร่นะครับ ซึ่งจะเป็นร่างแรกตัวแรกเลยครับ เป็นร่างหลักของเดนโอนั่นเองครับ สำหรับตัวนี้ครับ เป็นล็อตฮ่องกง แต่ว่าผมเองเนี่ยลืมราคาแล้วนะครับ โอ้โห จัดมาตั้ง 4 ปีแล้วนะครับ แต่จำได้ว่าอยู่ที่ราวๆประมาณ 2,500 อยู่อะไรราวๆเนี้ยไม่ถึง 3,000 นะครับ แต่ราคาณตอนนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังไม่รู้ว่ายังหาได้หรือเปล่าตอนเนี้ยก็ลองไปจัดกันดูนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ รายการ About Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับ ถ้าใครชอบก็กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับ และติดตามข่าวสารได้ทาง Fanpage facebook.com/aplusstudiov2 นะครับ สวัสดีครับ